ถ้าขับรถไปเองย่านเมื่อย <laughs> หัวใส่ แต่ว่าล่มกับผม บ่เสียนะ เตรียมตัวนะครับเพราะว่าต้องห่อเพราะว่าทางขึ้นมันจะเป็นฝุ่นนะ
แหม
เออ
บ่เชื่อ เอ้ บ่เป็นนะ
ตอนนี้
โอ้โหโคตรหนัก
ปาด ว่าเป็นนายกเอานั่นใช่ไหมเรียกใช่ไปหลายกว่า
เอา
เออ มัดปากเลยแบบนี้
ต้องดับนี่มัน
โม
เอาหมูขึ้นภูเขาควาย เอาหมูขึ้นภูควาย คนละต่อคนละต่อเลยเนี่ย ใส่ถุงน้อยนะ
ใส่ถุงน้อยก็ได้ เอาปีมาก่อนนะ
ของเจ้าใส่แล้วนะเดียวเลยนะ
นี่นี่ เออนั่นแหละก็ใส่ตัวใส่ว่ะ เออ อ๋อเป็นอย่างนี้ออสเป้ป่ะ ออสเป้หรือแกงเกาหลี
จับให้นี้อีกพอ
มาถึงแล้วครับผม นี่ครับคือบ้านวังเฮือครับผม บ้านวังเรือหรือว่าวังเฮือครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านวังเฮือเด้อ
ครับผม บรรยากาศอากาศเย็นสบาย นี่แหละครับขึ้นมาก็ หลายครั้ง ครั้งที่สองนะครับสำหรับ วังเฮือ บรรยากาศนี่คือกลางหมู่บ้านนะครับ โอ้เสียดายกระบะ โอ้ ซีนคักเลยเหรอเมื่อกี้นี่ โอ้จำเลยนะจ๊ะ เนี่ย นี่ ปึ๊บ นี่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 โอ้เสียดายมุมนี่มันติดรถต้องยับไปนี่อีกนี่ มาที่นี่มันทำให้คิดถึงบรรยากาศสมัยเด็กๆที่เรา โอ้โห เอาเข้าไปยางไปรถ ไป ไปนายกรีเอิญละ ไอ้ รูปเพื่อนเขาเจ้านี่นะครับกับแบ็คกราวด์เนี่ยมัน งาม เนี่ย แต่หลังนั้นบ่หลุดสมัยปานใดแต่ว่าหลังนี้มันมีรถจอดตั้งใต้กับหลังนี้นี่ครับนี่ วันนี้ วันที่ 20 เดือน 11 หรือว่าพฤศจิกา
รอเด้อจะเล็บจะเล็บเด้อ
ปี 2025 นะครับ โอ้ ผลไม้บักแอปเปิลบักแอปเปิลมีหมดเลย มัน มีทอดกล้วย สวัสดีผู้สาว บรรยากาศครับมานี่ก็คือปีที่แล้วก็มานี่นะครับบ้านนาแก เราก็จะนอนกันเลย โอ้
โอ้ย
ตา
แบ่งใส่แบ่งใส่
ฮะบอย่านมีผู้แพ้ดิเขาต้อง
ยังบอกหกสาว
น่ะ
ซื่อ
โอ้
บัดนะเขากินเขาก็
เด้อเด้อ
แต่ว่าลูกพี่ไงไอ้อธิษฐานไว้ ดีนะครับ
<laughs> พี่ชัยชัยจะพาเรา เดิน บรรยากาศ ชมบรรยากาศบ้านวังเฮือในช่วงเย็นครับ
พวกไอ้ก็เล่าไปเด้อ เล่าไปอยู่ใส่งานเอามาเด่นมาฟังครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
เตือนแล้ว
โอ้เขาสิมาบ่เขาสิเห็นบ่
เขาย่านเขาย่าน บรรยากาศยามแลงๆ
ได้ส่งให้อีก
เออนะ <laughs> ไป บ้านวังเฮือนี่ยังเป็น แขวงเวียงจันทน์อยู่ นะครับ แต่มันก็สิขัดแย้งประมาณแบบว่ารถจักรยานไฟฟ้าประมาณนี้นะ
อืม
มีแต่ใบแสนได้นี่มีแตกบ่ไอ้ไส
ฮะ
แตกใบแสนได้บ่
ได้คือเขาไม่ได้แตกให้เลยนะ มันจะเลี้ยงไก่ไว้
ไอ้ไสเท่ากี่แล้ววะ
บ่ฟ้าวกับบ่หักกินน้อยๆเด้
บ่กินหลาย ฮะ คักเด้ล่ะ
ไป
<laughs> เจ้าเฮ็ดหยังสิข่อย
อ๋อมันใกล้ต้นไม้โคกพอดี โอ้แบบปล่อยเขา ต้นไม้น่ะคือตัวยืนตัวโค้งนี่มันต้นไม้กรอบด้วยที่เขาอยู่นี่
เออ งัวบ่พอตู้น่ะเราหมวกไอ้นี่เลยเมื่อกี้เราย่างไปโอ้ยเจ้า
ฮะ
มันบ่ใช่ไปนี่บ่ทันแล้วเสียงมันลิบแล้ว ต้องย่างลงไปทางหลัง
เออต้องหันไปอยู่
บ่ซั่นล่ะสิเติมเบียร์ได้นี่บ่ยากเลย <laughs> บ่ยากแล้วสิเติมเบียร์ซะก่อนสะดอกว่า โอ้
ก็ไปตั้งค่าโทษอย่างที่ไปสิ
ใส่
ไปตั้ง50ไปบ้านลานก่อนไหม
นั่งอยู่งามเลย
เด็กน้อยสองคนเนาะ
ยังไปโทษนี่อยู่ ใช่อยู่อ่ะ
ไหน ใส่
อุ้ย ไปตั้งใบบ้านลานไปอันนั้นไป 50K ไปอันนั้น เอาตรงไปเป็นอันนั้นมา เป็นออโต้
อืม
มันเป็นสีนี้แบบนี้ได้วะทีนี้
อันเด้ เอ๊ะมันก็สีของมันตัวนี้
เอาแม่นว่ะ
เอ้ย
โอ้มันคือเป็นจางๆเหลืองออกเหลืองจะบอก
เอาตาไอ้ใส่เห็นจังได๋ซะ
ออกเหลือง
เออ
ที่ไปได้หน่อย
เอา จะไปยืนพิงแล้วจะไปยืนพิง
อยู่ที่ไหน
เอาจะยืนพิง เดี๋ยวพอตู้เรามาแล้วนี่
อยู่ครับบ้าน
<laughs> สบายดี
สวัสดีครับ ย่างเลาะเล่นครับ
มา เออมาลินบ้านวังเฮือ
สมัยเป็นเด็กน้อยสมัยเป็นเด็กน้อยคิดว่า ขายน้ำมัน
เจ้าของปั๊ม เจ้าของปั๊ม อันนี้เอาไปให้ยังอันนี้นะ
อันนี้ไปให้หมู
บ่อ๋อ
<laughs> ให้หมูกิน
อืม
ฝักมุนละใส่หันจะให้หมูกิน
โดย เลี้ยงหมูจักตัว
หมู
โอ้พอดี
4-5 ตัวนั่นแหละ
บ่ <laughs>
<laughs> อยู่ใช่
เอามาแต่เวียง
ฮะ
เอามาแต่เวียง
โอ้มาแต่เวียงมาวะ
เออข้ามมาจากไทยมาเวียงแล้วก็มานี่
มาหยังวะ
มาเที่ยว
มาเวียง
โดย
เวียงอยู่ใช่
เฮ็ดเวียกอยู่เวียง
มาเวียงเวียง
นะ
ก็มาแต่ภูมันหยังวะ
อ๋อสิไปเที่ยว สิไปเทิงภูเขาควาย
มาไทยฮู้ชื่อวะ
โดย
โอ้
เออนี่ นี่เด้อเบิ่งเด้อถ่ายรูปแม่เฒ่าให้เบิ่ง
จะเอาไปบ้างนะ
บ่พอนั่นล่ะ
นั่นดิ เออแล้ว
ขอบใจ
ขอบใจโดย เด้ เออ ไปกันเด้
โอ้
อย่างเล่นย่างเล่นย่างเล่นก่อนโดย คือ บอกว่าที่นี่สวยมากครับ เบิ่งสวนผักมาดูสวนผักครับผม โอ้ ปลูกผักตักน้ำ บรรยากาศ อย่างดี เรื่องดูแปลงผักเขาเจ้าโอ้ แม่นช่วงที่เอามาฮอดแรกๆอะ
ฟ้าเองบ่เอามา
ไอ้ผมก็สดตั้งหมดแล้ว
เอา
ฮะ
ตักน้ำกำลังมาเทพอดี
บอกเอา มันคือไม่ได้อยู่มันคือประสูบ
<laughs> ออกกำลังกายแล้ว
พระเจ้ามั้ง
น้ำสาง บ้านเขาจะอื่นคือกันอยู่บ่อยไซ อากาศเย็นพอดีปลูกผักงาม
ถ้าใช้เสียลงมาเนี่ยยาวลงมาเนี่ย
เขาเจ้าย่างขึ้นมาบางอย่างนี่ไอ้ไซถ่ายทัน ไอ้ไซถ่ายทันอยู่ มุมงาม เรียบง่าย slow life สบายดีไหมเฒ่า โอ้สวนผักเยอะมากครับ นี่คือบ้านวังเหือนะครับ ก็เป็นแขวงเวียงจันทน์อยู่นะครับ ก็จะเป็นอีกชนเผ่าหนึ่งนะครับ ที่พูดอีกรูปแบบภาษาหนึ่งนะฮะคือมันย้อนวัยไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะฮะโอ้โหสวยสวยงามงามยับอีกไว้ใจพามาชมสวนครับผม ผักเห็นไหมครับ สวย บรรยากาศ เขาก็ทำเป็นทาง สวนใครสวนมัน <laughs> มีบ่อเป็นของตัวเองนะครับ อ๋อ คืองามแต่ผักเลย
บ่ได้เอายาใส่ละแมงกิน
อ๋อ นี่แหละไอ้ปลอดสาร ปลอดสารพิษ
บ่ได้เอายาใส่ละมีแมงกิน
เออบ่ฉีดแล้วดีแล้ว ดีต่อสุขภาพ ออร์แกนิก
อ๋อเขาอะไรทั้งรูปบ่ได้
ถ่ายได้ มีอ้อยดำพร้อม โอ้ ดินดีเนาะ ดินได้การได้เลยวะพุ่นน่ะปลูกยังก็ขึ้น โอ้ คักถั่ว ตัดอกตัดใจ ไป บรรยากาศเย็นๆ ตอนนี้ก็อากาศก็เย็น 5 โมง 2 นาที เย็นมากแล้ว มีทั้งที่ปลูกแล้วก็พร้อมเก็บ มีข้าวโพด มีผัก โอ้ ครบ จริงๆมันก็อยู่ได้ละนะ เลี้ยงสัตว์สักเล็กน้อย
เอาใส่ตัวล่อรถ
วังเรือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้สาวยกกระสอบข้าว ป๊าดโหดวะ ข่อยก็บ่กล้าอยู่กับเจ้าแล้ว
ขออนุญาตถ่ายรูปไว้เด้อ ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ
แข็งแรงก็ว่า
โอ้โห ตาย หญ้านี่ปลูกได้อยู่บ่นายก หญ้านี่ปลูกได้บ่ หญ้านี่ เอาไปปลูกหน้าบ้านไหม
อ๋อ แต่บ่อยากเนาะได้อยู่ดิ
จะได้ข้ามน้ำได้แล้ววะ
เดี๋ยวหาผู้สาวก็ผู้สาว
<laughs> เราก็อายแล้วเนาะ
นี่ไปต้องคนแน่
เอาอาย
ว่าไปคือได้อยู่ตรงหาบ้านเดี๋ยวพักนะ
อืม
โอ้ลำธาร
ขามน้ำปะวะ ขามอะไร ไม่ขามอะไรขามปะวะ
โอ้เกือบเปียก มันบ่ได้หุ้มคอ เออแต่เขาเจ้าเลี้ยงไงเนาะเขาเจ้าเลี้ยงงัวพันธุ์งัวไอ้ สายพันธุ์แบบคือภาคใต้ที่เขาเจ้างัวซนนะนายก พูดน่ะเห็นบ่ห้อยงัวห้อยงัวนี่นี่
ว่าดันว่า
อ่า
ไปวะ
ว่าไปแล้วเกือบเปียกมันคุ้มค่าเนาะ
ครับมาดูชุด ไอ้สาวไอ้ชุดนั่นเท่าไหร่นะ
ตัวนี้นะ
โดย
มันแม่ค้าไปตลาดมือเดียวแม่ค้ามา
โดย
แม่เจใช้รู้
อ๋อไม่ค่าไปอยู่
แม่คำบ่อยู่มื้อเดียวแม่
โอ้ลูกค้าตัวเนี้ย
นี่ลูกค้า
จองก้ากูจะคุยตุ้มแม่นะ
เจ๊จับมืออยู่ที่เขาจะช้า
ถึงให้อยากเพิ่งยี่
ก็อย่าเอาเสาอ่ะ
เออ ก็คล้ายๆกับอยู่เชียงรายอ่ะ
ก็จีจีอยู่
ก็เผื่อโรงงานเดียวกันกูจะ
ผัวเราให้เด้อ โอ้ยภาพวาดชัดๆเลยไอ้ใส่
แพงแท้
แม่หรือลูกแม่หรือลูก
ไปทำงานอยู่หันหลับงานเลยมาหาเขามานอนแล้วก็ไปปลาเขาอยู่กันเป็น
ปองละหนึ่ง17,000
เนี่ย
เนี่ย
แต่ก่อนเราฟองละ10,000มันก็ขึ้นตามเรทเงิน
อืม
17กับ30 บาท
บ่
แพงอยู่
เพราะว่า15 บาทมันก็20 บาท25 บาทบ่
ตอนนี้นะ
มัน17,000นะบ่
อัน
7,000 6 7 25 บาท
25 บาทนายก
25 บาท
ครับ
โอเค50เจ้าบ้านเขาก็หัวแพงแล้ว
เจ้า
ก็ยังแค่บ่มีกับไม่มี
โอ้อยู่ได้ นะ
เห็นคนขี่รถมาล่อซอกพวกเจ้าอยู่ไหน
ด้วย
พากันไปทางไหน เห็นกันอยู่โอ้คนวนอยู่แถวนี้ไปกันละโงกจับมือเอาย่างเอาสนะ
บ่ไกลบ่ไกล เอาจริงจะค้ำไปยังนายก จะค้ำไปยัง ให้กินอีกแสบเลยดิ
เนี่ย
เบียร์วะ
อ๋อแต่ยากเนาะ
ทั้งขี้เหนียวจังซี่วะ เล่นบ่ได้บ่เบิ่ง สบายดี ก็ คำสุดท้าย สบายดีสบายดี โอ้ ไม่ได้พอกันโดนเลย สบายดี สบายดีไอ้
เอาหมอนวดก็มา
หมอนวดมาซะโอ้ โอ้ยบ่บาปบ่บาป เออ
หมอนวดมีแล้วบ่มีแต่หมอ
เออแบบซาลา
จะถิ่มพอเด้อ
เอาซาลาคือจอยลงวะ
แน่ว่าพบกันเลย ป่วยบอกว่าสบายเป็นบอ
เดี๋ยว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 
ญาติบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่นะนี่
แม่น
นะแม่นอยู่อ่ะโมแมนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปลอมตัวมาใช่ไหม
เอาเขาบอกอะเด้ว่า
ซาร่าเป็นพยาธิเป็นบอ ว่าซาร่าเป็นพยาธิเดี๋ยวเป็นพยาธิ
สิเป็นพยาธิอีหยังเขาลดน้ำหนัก โอ้ย
ลดลงไปยังโลนี่
คักโคตรลูกคักโคตร
ตอนนั้นปีไก่เนี่ยนะเฮามานำพวกเจ้าเนาะ55 โล เดี๋ยวนี้ลงซื้อ ประมาณ 47
บาท
ตอนจ่อย
โอ้
ตอนนี้จ่อย
บอไอ้ว่าปักตอนตุ้ยนะครับว่า
เนี่ย
ตอนนี้มันคือเขาเป็นพยาธิเนี่ย
เอา ตายปะนี่
ตอนคนตุ้ยเป็นพยาธิ
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวตอนตุ้ยเหรอ
เอาจะตุ้ยวะ
เป็นตุ๊กตุ้ยอันนี้ตุ้ยคือเก่า
อันนี้ว่าสิบได้มาสำหรับ
มา
มาเนี่ยค่อย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาต้อง cover ผู้สาวนะ
อินบอกค่อยอินบอกหาคนไทย
เหรอ พอสมาชิกกลุ่ม ปีที่แล้วนั่นนี่ซีซั่น2เนี่ย
ซีซั่น2
ซีซั่น2ซีซั่น2ครับมาพบกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมที่เก่า แต่ว่า
มันกินฮอดคือเก่า
เนี่ย แต่แล้วแล้ว
อย่ารัดคอพวกเจ้าเลย
คอนเทนต์ไอเลียนี่
ฮะ
เรียนกันรถนะ แถว10 คนไอเจฮักฮัก
ถามอยู่ว่าไอ้เก๋จะเอาเชือกมาอย่างมัน
<laughs>
จะมามัดคอหอย
เอาแท้ว่ะ
แม่เราเสือกมา
เราก็มาถึงยามค่ำคืน เตรียมตัวที่จะ นอนตอนแรกว่าจะไม่กางเต็นท์ละ แต่ว่าเอาเต็นท์ที่แบบยากมาหน่อย อากาศมันก็เย็นๆ เดี๋ยว มาลองดูกันครับว่า สรุปสุดท้ายแล้วต้องกางเต็นท์นอน ก็ไม่เป็นไร โจว่าจริงๆเหรอจะไม่กางจริงๆเหรอทำไมไม่อยากกางไม่อยากกางไม่อยากกาง ว่าจะอาบน้ำเย็นๆสักหน่อย แม่นปีนี้บ่หนาว แม่นโอ้ เย็นจะเยือกปีที่แล้ว ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว น้องน้อยบอกว่าเมื่อวานนี่หนาวกว่านี้
มีบอลกลางนำอยู่บ่
เราสีนอนในรถ
เอาละถูกต้องกัน ไอ้จงไว้แล้วจะจบเองเหรอ
โอ้ห้องเห่ากวงเติบก่อ
เออกับหมามันกว้างเสือไว้จงไว้ตัวหรือกว้างเสือสองคนน่ะ ไอ้แต่มัน
หรือว่าเขานอนกันบ่พี่
ฮะ
กลางตัวเดียวนอนกันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากว้างเสือแบบอันนี้น้อยเนี่ย
กวาง
เดี๋ยวมาลดขึ้นมาก่อน
เต็นเดียวนอนผู้เดียวได้หนอ
แม่นเป็นนอนเดียว
เปิดไอ้ใส่นอน
นะ ทางในแสดงว่าทางในว่างหลาย แม่นบ่
แม่น ทางในว่างแฮง
ฮะ กางแต่ บ่ซั่นก็เจ้าก็กางแต่อินไซด์ นอนทางในนำเจ้า เออ กางแต่อินไซด์ก็ได้ มันลดแรงกระแทกได้หน่อย หรืออาจสิยับขึ้นมาเหียเขานี่ก็ได้
มันจะบ่ได้ เต็นท์เฮามันกว้าง
กว่า
โอ้ย 27 เหรอ โอ้ 27 โล
ของไผ
ของไผ 27 โล
พู้น ของไหนพู้น
ป๊าด เจ้าเครื่องซักผ้าไปนำเลย
<laughs> สลามหัวเราะอยู่นะ
ของไผ
จักของไผ 27 โล
ของเจวะ ของเจมา อ๋อ 27 โล เดี๋ยวนอนในรถ
27 โล
เออ